นี่สวยจัง
หลบหนี
ฮะตอนนี้สวย
หลบหนีไปทางพระรามห้า
ไม่ได้ดิ มันมาข้างหน้าเกิน
เอาแล้วครับอย่าไปทางพระรามสองครับ
นะ
เร็ว
ขออีกอันหนึ่ง มันต้องกิฟตัวแน่นๆกิฟแบบกิฟแน่นๆตอนที่ปักข้างบนให้
เนี่ยอันนี้ปักพี่กายต้องปักลง
จะดูจับเราไว้ก่อนลูก
เดี๋ยวมันจะใส่ไม้ไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอก
เดี๋ยวพี่ขอโทษ
ที่เราไปหมดแล้ว ทำไมถึงปล่อยให้เมืองต้องตกมาจับตัวพวกเราด้วย
เห็นไหม
เราทำอะไรผิดพี่
เข้ายังวะ
ทำไมเราต้องหนีแบบนี้
ในเมืองเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เก็บผมเข้าไป
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เลยฝั่งนี้
มีจอมกบฏเกิดขึ้น องค์เหนือพระโคกษัตริย์องค์ใหม่ ถูกลอบสังหารซึ่งสวรรคตแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหนูลองทำ
ขอกิฟดำหน่อย
แต่พี่ ตกเป็นแพะรับบาป ไอ้ขุนเดชมันใส่ร้ายพี่
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณนะคะแม่
จับทูลพระองค์ท่านตรง ว่าพี่เป็นฆาตกร
อืม
ฆ่าเป็นตะคงตายเลย
หนูก็ต้องเนี่ยหนูต้องดัดเอง
แต่พี่ไม่ได้ทำนะเดือน
ใช่ต้องดัดให้เข้ากับเราเอง
พี่ไม่เคยทำแบบนี้พี่ไม่เคยคิดด้วยเชื่อใจพี่หรือเปล่า
นี่ไง เข้าละ พอดัดอ่ะ มันต้องยกขึ้นหน่อย
เราเชื่อว่าพี่ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำนะเดือน
อ้าวไม่เข้ารูไว้ปอย
ถ้าในเมื่อเราไม่ได้ทำเราไม่ได้ผิด
ไม่เข้ารูไหน
มันไม่คล่อมมงกุฎ
เราจะหนีได้ยังไง
แต่ก็ได้แหละเดี๋ยวเสียบให้
เราต้องไม่หนีแบบนี้เราต้องกลับไป กลับไปบอกพระองค์ท่านว่าเราบริสุทธิ์เราไม่ได้เป็นคนทำผิด ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
เป็นแสบผมนี่
พี่กลับไปกับเดือนเดือนจะไปบอกพระองค์ท่าน
ไม่ได้
ตอนนี้เดี๋ยวเกี่ยว
เราย้อนกลับไปไม่ได้แล้วเดือน
อันนี้ตัวนี้แน่น
ใช่ ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย แต่ถ้าพวกเราย้อนกลับไปทั้งหมด
เรื่องนี้แน่นเชียว
เราทั้งหมด
ใช่ก็บอกแล้วก็บอกว่าหนูมันดัดเมื่อกี้หนูดัดเอง
จะตายเพราะความจริง
เราจะหนีแบบนี้
พอนั้นดัดเองมันถึงแน่น
มาดัดเองใช่
ใช่แต่ถ้ามันไม่ดัดมันไม่แน่น
จะอยู่ที่ไหนมันต้องมีทางออก
ต้องใส่มาข้างหน้า
พี่ไม่อยากหนีแบบนี้เลยถ้าพี่ไม่ผิดพี่ไม่ได้ทำแต่ถ้าไม่หนีเราก็ตายกันหมดนี่อยู่ดี
คือต้องใส่มาข้างหน้าถ้าไม่ใส่ข้างหน้ามันก็ดัด แต่ก็ได้แล้วแหละพอแล้ว ไม่แต่มันจะยุ่งยากมากกว่าเดิม
พระองค์ไม่ฟังคำพี่ กับเรื่องคำพูดของเด็กที่ใส่ร้ายพี่เราไม่ฟังเราแม้แต่นิดเดียว
น้ำเงิน
พี่หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
เนี่ยเห็นปะว่าจะใส่ไม่ยาก
ทั้งยศถาบรรดาศักดิ์แก้วแหวนเงินทอง
ขอบคุณค่ะพี่ไอ
แม้แต่บ้านยังไม่มีเหลือเลย อย่ารังเกียจพี่เลย เขาเคียงข้างพี่อยู่หรือเปล่า
พี่กับพี่ ต่อให้จับตัวเสืออีก เสือก็คงจะยอมตายข้างๆพี่
ใส่ยากมากมงอันเนี้ยสวยนะแต่ว่าใส่แบบ
พี่ไหม ไปตายเอาดาบหน้า
ใส่ลำบากลำบาก
แล้วก็พอสักที
นานๆทีจะได้เป็นเจ้าทุกคน
คนทำดี
นานๆจะได้มีเชื้อเจ้ากับเขาบ้าง
พระองค์กลับมองเป็นคนชั่ว
แม่นิดเหรอแม่นิดขอบคุณนะคะแม่
แต่คนทำชั่วเรียกขุนเดชกลับได้ดี
แม่นิดโคราชหัวใจของลูก ให้แม่เฮงๆเลยสุขภาพแข็งแรงเลยนะคะแม่ค่ะ
ถ้ากูหลวงศักดา ทำดีไม่มีดี
ใช่ใส่ไปจัดเต็มเลยเพราะว่านานๆที่จะเป็นเจ้าเป็นนาย
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
<laughs>
กูไอ้หลวงศักดา
ได้มีโอกาสเป็นเจ้ากับเขาสักที
ก็จะไม่ขอสร้างความดี กูจะเลวให้ ทั่วทุกคนที่เห็น
ขอบคุณค่ะ
กูจะขอตัดขาด
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะกำลังใจในวันนี้นะคะพี่ๆทุกคน
กับไอ้พวกคนที่โดนอยู่ กูจะขอไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในกลางป่า ตั้งตัวเอง ยึดอาชีพเป็นโจรปล้นจี้ กูจะปล้นทุกคนที่ขวางหน้าแล้วก็ฆ่าไปหมด ไอ้หลวงศักดาที่เคยจงรักภักดี มันตายจากโลกนี้ไปแล้ว นับตั้งแต่วันนี้
ใช่มันใส่แบบนั้นไม่ได้ไงใส่เองก็ไม่ได้พยายามจะใส่เองแล้วมัน
กูคือโจร ให้นามว่า
ใส่เองไม่ค่อยได้
ขุนโจรเสือดำ
ไม่
แล้ว
ทำไมทำแบบนี้
ไม่อยากทำแบบนี้เลย
หัวโยนแล้วนะคะขอบคุณนะคะแม่นิด
แต่กระผมจำเป็น
ขอบคุณแม่นิด